Night comes first on, feel it shake in your bones, it ain't so terrible. Feel it call your name, cynical, try to shift the blame. Time does take its toll in life's undertow. Keep yourself afloat in life's undertow.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลบี้นะคะ ที่ปรึกษาการขายของบริษัทมิตซูเตชะอัมพรนะคะ เดี๋ยววันนี้บี้จะพามารีวิวนะคะ เกี่ยวกับตัวรถที่จะส่งมอบในเช้านี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ กับรถรุ่น Triton Athlete นะคะ Auto โฟร์ Wheel นะคะ ราคาตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาทนะคะ ตัวนี้ลูกค้าบอกว่าพี่ขอจัดเต็มเลยน้อง ขอเป็นชุดแต่งทั้งทั้งคันเลยเนาะก็ตัวนี้จัดเต็มให้เลยค่ะ จะเป็นชุดแต่งแฮมเมอร์นะคะ รอบคันเลย ด้านหน้าจะเป็นกันชนหน้าตัวนี้แข็งแกร่งมากเลยค่ะ มาพร้อมกับ winch คู่หน้านะคะ ตัวนี้สามารถลากจูงได้นะคะ ขึ้นเขาลงห้วยได้หมดเลยนะคะอ่ะพร้อมกับด้านข้างนะคะ จะเป็นตัวซุ้มล้อให้นะคะ มีให้ครบเลยนะคะ แล้วก็ตัวบันไดข้างจะเป็นแฮมเมอร์เหมือนกัน ตัวนี้แข็งแรงมากนะคะ พร้อมลุยทุกสถานการณ์เลยนะคะอ่ะแล้วก็ไปที่ด้านหลังนะคะ ตัวครอบกระบะท้ายก็จะเป็นตัวแต่งเหมือนกันนะคะ ในเมื่อแต่งมาแล้วเราก็แต่งให้เต็มเลยนะคะ ตัวนี้เราไม่ห่วงเลยนะคะ ตัวนี้ชุดแต่งนี้อยู่ที่ประมาณแสนกว่าบาทนะคะ ก็คือจัดให้ครบเลยนะคะอ่ามาพร้อมด้านหลังตัวกันชนท้าย มาพร้อมกับตัวลากของได้นะคะ เป็นของแฮมเมอร์เหมือนกัน ตัวนี้มาให้ครบนะคะ เป็นเหล็กที่ว่าแข็งแรงมากนะคะ ในชุดแต่งแฮมเมอร์นะคะ คันนี้จะเป็นสีส้มดำนะคะ เอามาแต่งแล้วมันก็จะดูดุนิดนึงนะคะ เพราะว่าด้วยชุดแต่งแฮมเมอร์มันจะเป็นสีดำด้วยนะคะ ถ้าใครอยากได้แบบนี้ ก็ลองมาคุยกันก่อนได้นะคะ ตัวนี้บี้แถมให้ได้นะคะ มาพร้อมกับโปรจัดเต็มเลยนะคะ ลองเข้ามาคุยกันก่อนได้เลยค่ะ ก็วันนี้พอเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาส่งมอบรถกันก่อนเนาะก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ บี้ฝากเบอร์โทรติดต่อไว้ด้วยนะคะ ศูนย์ แปด ห้า นะคะ เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า หก หก สาม ค่ะ โทรหาบี้ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ หรือเบอร์นี้มันจะมี Line นะคะ ถ้า save เบอร์ปุ๊บ Line มันจะเด้งเลยนะคะ หรือ add Line มาก็ได้เนาะก็วันนี้นะคะก่อนส่งมอบนะคะ เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของลูกค้ากันนะคะ ที่รับรถในวันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
โอเคครับก็ถูกใจครับ
<laughs> ลูกค้าอาจจะเขินๆนิดนึงเนาะ
ครับ
ค่ะ <laughs> ก็วันนี้โอเคเลยนะคะสำหรับชุดแต่งตัวนี้นะคะ
ครับผม
ค่ะถูกใจเนาะ
ถูกใจอยู่แล้วครับ
โอเคค่ะ
ถึงเลือกใช้
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เลือกใช้บริการของน้องบี้เนาะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ